ไปถามลูกพี่มึงเถอะ คนเดือดร้อนพวกมึงเนี่ย เอาเรื่องไป ไปแล้ว
ไปแล้วย้ายทัพแล้ว ย้ายทัพแล้วพี่ใหญ่กับแม่วาดสวัสดีนะคะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ สวัสดีควาญอ็อด เจ้าสวัสดี FC ในคุณ ให้ต้องให้คอยบอกตลอดเลยเจ้านี่ จะเป็นทหารจะเป็นตำรวจติเจ้าสวัสดีแบบนี้ โอ้ย สวัสดีต้องยกมือทั้งสองข้าง พนมมือ สี่ดอกเขามาถือกล้องแล้วคอยเฮ็ดเองคอยสิสวัสดีให้เจ้าเมืองว่าสวัสดีไปไหน บอกคอยสิสวัสดีให้เจ้าเมือง คอยสิสวัสดีให้เจ้าเมืองห่วย ว่าเขาสวัสดียังไง ฮึบ <laughs> เฮ็ดเล่นแล้วโยนบ่ขึ้นเลย ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ไปแล้วโอ้ย ตกแล้วนั่นแล้วว่าแกนไหม บ่เจ้าเฮ็ดเล่นเท้า เจ้าบ่เคยย่อแห้งสำนีดอก หี บ่ มีแห้งเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมาเจ้าบ่มีแห้ง เตะ ไปเสียคะแนนมาแล้วไปซื้อปุ๋ย6 กระสอบแล้ววันนี้ เวลาจะซื้ออะไรอะทำหน้าเคร่งเครียด หน้าเฮ็ดหน้าดีๆบ่ได้ต้องทำหน้าซีเรียส โอ้ฝุ่นฝุ่น ไปแล้วหลังจากแม่ลีกับโอ้โห ไก่กินก๋วยเตี๋ยวคอย รักไม่ พี่ไม่บุญจานึงอะได้หากันเนี่ยวะ ปะ ไปเลยลูกชิ้นนั่นปะกินดอก ก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ไปแล้วนั่น โอ้มอไซค์ไล่ไปบอก YouTube เป็นไข้ YouTube เป็นไข้เมื่อวานถูกละอองฝน ถูกละอองฝนวิ่งตามแม่ลีเมื่อวาน YouTube นี่ ใครมาบ้านไม่ได้เลย YouTube วิ่งตามเขาหมด แต่ไม่วิ่งตามช่างมี่นะคะไม่วิ่งตามช่างมี่ช่างมี่มากี่รอบก็ไม่วิ่งตาม คนอื่นวิ่งตามแต่ช่างมี่ไม่วิ่งตาม เสือห้าง ไปจอมพระมาไปซื้อปุ๋ย เฮ้ย มาไหมแม่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวแห้งมาควาญอ็อดว่าทำไมไม่มีน้ำเขาว่า เตี๋ยวแห้งอยู่ไสมีน้ำหมู บอกว่าให้ say hello กับ คุณอะไรนะชื่ออะไรนะมาตินน้อย ควาญอ็อดเขาพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยไหมสิเพราะว่าเขาเคยไปเลี้ยงช้างอยู่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกับเยอรมันนี่ภาษาเหมือนกันไหมนี่ เขาบอกคือกันบ่ฮะข้อยกับบ่ฮู้คือกันเด้นี่ ไปแล้ววันนี้ไปนอนแปลงหญ้าวันนี้ ดีไม่ดีบุญส่งไปรออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ พรุ่งนี้วันอังคาร คอยสร้างอ้อยอะไรนี่ ใครเชือกไหนพลทิพย์อยู่บ้านเชือก ฮะ โอ้ย พลทิพย์อยู่บ้านเชือกเดียวไล่ให้เชือกไหนนี่เขาหนีกันหมดแล้วพลทิพย์ ตัวมันแพบพี่ใหญ่ ต่อไป FC ท่านไหนมานี่ต่อไปเราจะต้องแบบ ให้ไปตัดหญ้าแล้วทีนี้ ใช้ไปตัดหญ้าแล้ววันนี้ คุณมาตินมาได้ขัดเนื้อให้พี่ใหญ่โอ้ได้ขัดเนื้อขัดตัวให้ พลทิพย์อยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านหลังใหญ่เชือกเดียว ไปหาขนุนหรือว่าไปแปลงหญ้านี่ ทูบเป็นไข้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี้ร้องทั้งคืนเลย YouTube หายใจไม่ออกวันนี้เลยล้างจมูกให้ซะ ขอบคุณ แม่ลีกับคุณมาตินนะคะมาเยี่ยมครอบครัวของเราแต่ถึงมาไม่นานแต่ก็ ยังไงล่ะ ไม่พลาดที่จะได้ลอดท้องช้างเพราะว่าจุดประสงค์มุ่งหมายไปหลายที่แม่ FC คนต่างประเทศมาเที่ยวหมู่บ้านช้างไม่ได้ว่าจะมาที่ หาช้างอย่างเดียวไปที่อื่นด้วยนะคะไปเที่ยวที่อื่นด้วย แต่ก็ดีใจที่มาเยี่ยมครอบครัวของเรานะคะนี่ ไปแล้วไล่ไปแล้วนุ่นยังบ่ทันครบ10 นาทีเลยไปแล้ว โอ้ สบายก๋วยเตี๋ยว กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยหมู เอาสร้างไปผูกข้างนอกก็บอกกันแน่ คอยสิได้ตั้งกล้องไว้ ดูไก่ตัวนี้ว่าหาเรื่องแล้วนี่หาเรื่องลงหม้อแล้วนี่ ไม่ ไปแล้วไล่เอาไล่เอาไปแล้วดูไปวาด ไปเก็บก่อน ขัดจังหวะกินก๋วยเตี๋ยวเลยทีนี้กำลังกินอร่อยอร่อย เดี๋ยวมากินต่อ YouTube เป็นไข้ครับ กินยาแล้ว น้ำมูกไหลน้ำมูกไหลจามบ่อยมากก็เลยล้างจมูกให้เลยแม่สิ โดนละอองฝนถ้าโดนฝนเต็มๆนี้ไม่เป็นไรถ้าโดนละอองฝนนี้คือโอ้สุดยอด คืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย พรุ่งนี้วันอังคารแม่ซีจับจองอ้อยได้นะคะอ้อย40มัด มีแค่อ้อยอย่างเดียวอยากให้ช้างได้ทานมัดละ50คะแนนสั่งจองได้นะคะมีอยู่40มัดจ้า อยากให้ช้างได้ทานอ้อยอร่อยอร่อยหวานหวานกรอบกรอบ ไม่แน่ควานอ็อดเอาพี่ใหญ่กับแม่วาดออกข้างนอกนี้ไม่รู้จะเอาขนุนเข้าบ้านหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่แม่สิเพราะว่าควานอ็อดคือเขาทำอะไรเขาคิดไว้แต่เขาไม่ได้บอกแม่ควานหรอก เขาไม่ค่อยจะบอกสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก็รู้ว่าขนุนมงคลจะได้กลับมาบ้านหรือว่าจะยังไง เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางผูกอยู่ในบ้านไม่ได้แล้วแฉะฝนตกหนักเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยแม่สิแม่ควานปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เนาะปิดไลฟ์แป๊บเดียวเองเทมาอย่างแรงเลยทั้งฝนทั้งลมเลย พรทิพย์ไม่มีเพื่อนแล้วพรทิพย์ไม่ร้องตามแล้ว พรทิพย์ว่าไม่ร้องตามไม่ว่าหรอก พรทิพย์อยู่บ้านประจำแม่ อยู่คนเดียวดีกว่าเนาะพรทิพย์สบาย ใช่ไหมพรทิพย์ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ๊มากที่ออกจากบ้านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไลฟ์สดแม่ FC ถ้าไลฟ์สดขายผลไม้คือว่า เต็มที่แล้ว4 ทุ่มนี้คือว่า4 ทุ่ม5 ทุ่มนี้คือเต็มที่แล้วสำหรับการไลฟ์สดขายผลไม้ หรือไม่ไลฟ์สดแบบคุยกับแม่ FC เพราะว่าช่วง ประมาณ5 ทุ่มนี้ช้างเขาก็เป็นอะไรนะเป็นเวลาพักผ่อนของเขาแล้ว แต่ช้างของครอบครัวเรานี้ บางครั้งก็ไม่ถึง4 ทุ่มเขาก็นอนแล้ว ไม่ถึง4 ทุ่มเขาก็นอนแล้วแต่ช้างที่ว่ามีอายุเยอะๆหน่อยเหมือนพี่ใหญ่ของเรานี่50 อัพนี้เขาก็ต้องการความสงบ สงบจริงๆเขาถึงจะนอนพี่ใหญ่เงียบจริงๆถึงจะนอน ถ้าเกิดว่ามีเสียง คุยกันดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่นอนนะคะช้างมีอายุ ไม่ว่าเราเอ้ยเจพลทิพย์เรา น้ำมันยังออกอยู่เลยแม่ FC ดู น้ำมันยังไหลอยู่เลยนี่ เอา นี่ขาวๆนี่ นี่ ขาวๆยังไหลอยู่เลย ยังไหลอยู่เลยเจพลทิพย์นี่ สมบูรณ์มากสมบูรณ์มาก อีกฝั่งหนึ่งก็ไหลนะคะนี่สองข้างเลย พรทิพย์นี้ถ้า นี่ก็ไม่ถึง4 ทุ่มก็หลับแล้วได้ยินเสียงผายลมตลอดพรทิพย์เจวาดนี่นอนเร็วถ้ายิ่งมีบุญส่งมาด้วยยิ่งพากันนอนเร็วนะคะนี่สำหรับครอบครัวของเราแต่สำหรับพี่ใหญ่นี้ ต้องเงียบจริงๆถึงจะนอนนะคะนี่ ช้างต้องการพักผ่อนเหมือนคนเราแหละไม่เมซีคนเรานี้3 ทุ่มนี้ก็เต็มที่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงาน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี้ก็สุดยอดแล้วคนเราช้างเขาก็ต้องการพักผ่อนเหมือนกันแม่เมซี สุขภาพช้างถึงจะดี ไปแล้วเดี๋ยวแม่คอนขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวแห้งต่ออีก ขอบคุณทุกการกดไลค์ให้นะคะขอบคุณ ครอบครัวแม่ลีอีกครั้งนะคะที่มาเยี่ยมครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ FC จากเยอรมันนะคะนี่มาเอางาพี่ใหญ่ที่ว่าเราตัดงาพี่ใหญ่เมื่อปีที่แล้วแม่ลีมาเอางาพี่ใหญ่กลับไปคืน กลับไปบูชาเนาะเรียกว่าบูชา ไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ